นี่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  นะแล้วก็เข้ามาบูชาแล้วก็มีแบบเทพอ๋อก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Timberborn อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมหลังจากห่างหายกันมานานก็ หลังจากนี้ก็จะกลับมาอัพคลิปนะแต่ก็คิดว่าน่าจะ อัพเฉพาะเท่าที่ไหวคุณผู้ชมเพราะว่ายังยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่โอเคไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเรามา เอ่ออีกสองวันจะเข้าอันนี้แล้วเหรอ จะเข้าเปิดมาก็จะเข้าหน้าแล้งเลยนะ ก็เดี๋ยว part นี้เราจะมาทำการสร้างอันนี้ต่อไปเอ่อตัว ตัวทางชลประทานของเรา ก็ตอนนี้เราได้สร้างโรงงานอะไรอันนี้โรงงานเหล็กเนาะผมขอดูก่อนนะ เกียร์ lumber mill เกียร์โอเค paper explosive โอเค ตอนนี้เราวางผังของเอ่อตัวโครงการผลิตระเบิดเสร็จแล้วเราก็จะ เรียงเรียงเรียงนะแล้วเราก็จะพลิกฟื้นเอ่อช่องแคบนี้ให้มันกลับมา เขียวขจีอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม จริงๆผมอยากจะ วางระเบิดมาทางนี้ด้วยนะแล้วก็ลงมาอย่างนี้เออหรือไม่ก็แบบมาอย่างนี้แล้วก็เลี้ยวลงมานี่แล้วก็แบบน่าจะสวยนะแบบว่า ผ่านตรงนี้ไงแต่มันต้องแก้ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเอาเส้นหลักให้เสร็จก่อน แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการขยายด้วยนะขยายช่องทางน้ำตรงนี้ เพราะว่าคิดว่าถ้าน้ำมันไหลเนี่ยเราน่าจะทำการเปิด เปิดติดตั้งกังหันแล้วก็ใช้พลัง เนื่องจากกันกังหันอ่ากังหันลมแบบนี้เนี่ยเนี่ยมันมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คือมันจะมีช่วงที่หยุดไปเลยเว้ยกับช่วงที่แบบยังไม่หยุด ดังนั้นเราต้องมีเอ่อพลังงานสำรองอะนะตรงนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเหลือเกิน อันนี้เขาต้องการเป็นทับบล็อกเนาะ อ๋อใช่ใช่ part ที่แล้วนี่ เราสร้างแต่ว่ายังยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ในการ ผลิตอ่า มันก็เลย มันก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็เลยยังไม่ไม่ไม่ค่อยมีใช่ไหม ผมขอดูก่อนนะ Metal Block ยังไม่มีเลยตอนเนี้ย เออเดี๋ยวผมขอดู district นี้ก่อนนะ มีคนว่างงานสองคนเนี่ยเอาไปทำอะไรดีนะ ผมขอดูก่อน สมาคมก่อสร้าง เอ่อตัดไม้เหรอ เนี่ยจริงๆมันก็ปลูกต้นไม้เพิ่มได้นะ ปลูกไปเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างที่ตัดไม้ก่อนเนาะ ที่ตัดไม้คือลืมหมดแล้วนะคือไม่ได้เล่นนานไง <laughs> สองสองตัวใช่ไหมเมื่อกี้ดูอยู่ อ่าโอเค สองตัวแล้วเราก็จะปลูกต้นไม้กันนะจ๊ะทุกคน มีตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ปลูกพื้นที่เขียวๆก็จะปลูกให้หมดเลย ปลูกไปปลูกไปปลูกวนไป โอเคอย่างนี้ เดี๋ยวเขาดูก่อน มันถึงตรงไหนวะ จริงๆมันถึงตรงนี้นะแต่ว่าน้ำไปไม่ถึงแล้วก็ถึงติ่งนี้ด้วยเหรอ ปลูกให้หมดนะมีเท่าไหร่ปลูกให้หมดเลย เออเราจะได้ มีไม้ไว้ใช้กันแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปปรับความสูงเขื่อนอีกใช่ไหม ใช่ใช่ผมยังไม่ลืมนะว่าผมต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ ตรงนี้มันต้องปรับมาเป็น ศูนย์จุดห้า อ่าเพื่อที่จะกักน้ำขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาขยาย คือยังงงๆอยู่ว่าเอามันวางติดกันได้แหละถูกแล้ว เพราะว่าเราจะเริ่มเริ่มกักน้ำแล้ว เราก็จะต้อง ทยอย หนึ่ง เออ อันนี้น่าจะ หนึ่งจุดห้า ได้อยู่ แต่สองนะไม่ได้ นี่อีตอนสร้างก็ไม่ทันไม่ไม่ได้คิดนะว่าจะต้องวางไอ้ระบบ การผลิตไฟ เออ มันต้องเป็นแบบนี้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ทางทางให้เขาไป อย่างนี้ เดี๋ยวลองเป็นรุ่นทดลองก่อนนะ แล้วก็เสร็จแล้วต้องมีไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง ผมกดคีย์ผิดตลอดเลย อ่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ขอดูกันนะปึ๊บ มีหนึ่งตัวเว้ย แล้วก็ ตัวนี้ก็จะต้องมา อ๋อ อ๋อ มันต่ำไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆอ่ะผมควรจะเดิน เดินระบบให้เสร็จก่อนใช่ไหม เดี๋ยว งงกับตัวเองเดี๋ยว ผม ผมขอรื้อก่อนนะ รื้อ ผมรื้อหมดเลยตรงนี้ โอเค yes รื้อไป เอาใหม่ จะต้องมีทางเข้า นี่คือบังคับ บังคับเข้า แล้วมันจะต้องมีสองช่อง สองช่องเนี่ยคือเพื่อให้แกนมันสามารถ เออ อาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้มันก็จะติด อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง งั้นเราต้องกำหนดนี้ก่อน โอเค แบบนี้ แบบนี้ ซึ่งมันก็จะติด อ๋อ ไม่ติด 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 อย่างนี้ อย่างนี้ไง แล้วก็สร้างบันได สร้างบันไดอย่างนี้ แล้วก็ถนนแบบนี้ อ่า เห็นไหม ได้แล้ว แล้วเราก็ใส่เป็นตัว ตัวสามทาง ไม่ไม่ มันต้องเป็นสองทางแบบนี้ ขอดูนะ มันต้องกี่ทางวะ ต้องวาง อ๋อ มันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะต้องมี หนึ่งทางมาก่อน แล้วหนึ่งทางจะแจกเป็นสามทางเว้ย อืม มองไม่เห็น ปึ๊บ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  อ่า เสร็จแล้ว อันนี้จะเข้ามาหนึ่งทาง หนึ่งทาง แล้วอันเนี้ยก็จะเป็นสองทางแบบนี้ ใช่แล้ว นี่ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นี่ แล้วเราก็ใส่นี่ เออ เดี๋ยวนะ เออ นี่แหละ safe safe ให้มันห่างหน่อย มันต้องแบบนี้ อ่า โอเค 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 ต่อ ต่อ ต่อไปก็ อันนี้ก็ต้องทำการวก วกเข้า อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องรื้อถนนตรงนี้ออก เท่ากับว่าอันนี้ ปุ๊บ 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 ต้องรื้อ อ่า รื้อ เดี๋ยวๆขอ stop ก่อน ใช้สมองเยอะ ต้องวางให้มันเหมือนกันเนาะ เอาสองอันก่อน สองอัน สองอันชิดไหม ไม่ชิดด้วย เว้นไว้หนึ่งอัน สองอันอย่างนี้ แล้วก็หนึ่งอัน หนึ่งอัน เสร็จแล้วก็ใส่ ป้าบ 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 อ่า ทางมา ทางมา ทางมาอย่างนี้ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็มี มีอันนี้หนึ่งอัน อยู่อย่างนี้ เพราะว่าชนกับแบบนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้เลี้ยว เดี๋ยวนะเขาดู ดูมองไม่เห็นเว้ย อย่างนี้ แล้วก็สามทาง เรียบร้อย อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูสถานการณ์น้ำแล้งก่อนนะ เป็นไงบ้าง ทุกอย่างยังคงโอเคอยู่ แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเปิดไว้อย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะค่อยๆแจกน้ำออกมา แจกน้ำออกมา โดย โดยระดับน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เว้ย อาศัยว่า เดี๋ยวผมก็ดูนะ จริงๆตัวนี้ควรจะยกขึ้น อืม เพราะว่าตอนนี้ตัวนี้มันจะสูงกว่าตรงนี้นิดหน่อยใช่ไหม จริงๆเราก็ อ่ะ เปิดให้น้ำมันไหลเข้ามาหน่อยหนึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ ใช่ใช่ น้ำก็จะไหลมาเติม เพราะตรงนี้น้ำมันเริ่มน้อยแล้วไง ตรงนี้มันเท่าไหร่แล้วนะ เอ่อ water level สองจุดสี่ เหรอ ต้องเติมหน่อยคุณผู้ชม อ่า เริ่มมีการ เขาเรียกอะไรเนี่ย อาหารขาดแคลนเหรอ อ๋อ ใช่ ผมค้างเรื่องไอ้นี่ไว้ใช่ไหม เรื่องหนังสือ คือหนังสือมันจะทำให้วี พวกวีเวอร์ทำงานได้ไวขึ้นเว้ย เหมือนกับว่ามันเอาไปอ่านอะ แต่มันอ่านแบบ อ่านเสร็จมันก็คงกินเข้าไปด้วยนะ ก็เลย เออ ประมาณนั้นแหละ และอันนี้เราก็ต้องเปิด เปิดอย่างนี้ใช่ไหม ค่อยๆกำลัง กำลังเช็ค พออันนี้มันนี่แล้ว แล้วเราก็ปล่อย ปล่อยน้ำไหลมาเลย คุณผู้ชมก็ แหม หน้าแล้งเดี๋ยวผ่านไปแล้วนะ แล้วเราก็ ผ่านไปก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่ แต่ผมมานั่งเล็งละ เดี๋ยวดูนะ คือตรงเนี้ย อ่า district นี้มันครอบคลุมอยู่เว้ย แต่ว่า district เนี้ยมันคุมถึงแค่ตรงนี้เอง เท่ากับว่า work เนี้ยมันยังไม่มี district เว้ย เราต้องเพิ่ม district เพิ่มอะนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสร้าง น่าจะสักตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยว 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 ผม ผมว่าผมจะไม่สร้างตรงนี้ เออ district gate จะอยู่ตรงอันนี้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวสร้างไว้ ขยับมาหน่อย ไม่เอา ผมจะต้องขยับมาสักประมาณนี้ เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะขยายทางส่งน้ำไง โอเค มันน่าจะแบ่งให้ใหม่ละ อ่า เดี๋ยวเขาดูกันนะ แล้วก็ อ่า district นี้ถึงไหน ถึงนี่ ก็โอเค เดี๋ยว ตรงนี้ก็ทำการรื้อถนนไว้ก่อนกันงง โอเค แบ่งไว้ แบ่งไว้ แล้วก็เดี๋ยวสร้าง district เพิ่ม เท่ากับว่า part นี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำทางชลประทานนะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ นี่ผลิตไม้ได้เต็มเลยตอนนี้ ปัญหาใหม่ก็คือไม่มีเกียร์ <laughs> เพราะตรงนี้อ่ะมันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้ใช้ซุงไปทำอะไรนะ ก็เดี๋ยวเราได้ตั้งค่าให้มันส่งออกซุงไหม ส่งออกอยู่นะ เออ capacity ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า ถูกแล้วถูกแล้ว ส่ง เอ้ย ไม่ไม่ มันต้องดูตรงนี้สิ นี่ไงส่งออกซุงอยู่ เออ แต่ว่าเราต้องปรับตรงนี้ ซุงที่นี่เหรอ ซุงซุง ต้องมี อันนี้มันมีตั้งสี่ร้อยกว่า ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เกียร์ เกียร์เนี่ย อย่างน้อยสิบอันผมว่า ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือสร้างโรง สร้างโรงสร้างนี้ แล้วก็สร้างโรงทำเกียร์เพิ่ม โรงทำกระดานกับโรงทำเกียร์ อ่า เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีไง มันขาดตลาด เกียร์ เกียร์เป็นสิ่งที่ขาดตลาดมากเลย คนอื่นก็เล่นแล้วเป็นเหมือนผมปะวะ ผมเริ่มอยากรู้แล้วเนี่ย เออ นี่ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเขาดูกันนะ ต้องสร้างโรงทำกระดาน ปั๊บ ขอดูก่อน เออ จริงๆมันเราวางพลาดอีกแล้วนะเนี่ย แล้วเราก็ต้องสร้างโรงทำเกียร์ เพิ่ม ใช่ โรงทำเกียร์คือนี้ ใส่เข้าไป อ่า แล้วเราก็ปรับแก้ไขเส้นทางตรงนี้เป็น สามทาง เราอาจจะต้องอพยพคนมาเพิ่มไหม อพยพ เอ่อ บีเวอร์ ตรงนี้ เอ่อ ว่างงานศูนย์คน ตรงนี้ เอ่อ ว่างงานศูนย์คนเหรอ ผมสามารถทอนคนตรงไหนออกได้บ้างเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า เอาไปสี่คนเนาะ เธอย้ายไป district สองซิ เดี๋ยวนะ อ๋อ ที่นี่มีเด็กเก้าเหรอ เอาไปอย่างละสี่ โอเค แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวรอ รอเด็กโตมา ก็ให้เขามาทำหน้าที่แทน โอเค คนเริ่มมาแล้ว ตรงนี้ก็จะมี homeless ไหม จะมี homeless เพิ่มมา ดังนั้นเราต้องสร้างบ้านไว้ stop ก่อน stop stop ขอดูก่อนนะจะสร้างบ้านแบบไหน ต้องออกแบบบ้านอีกแล้วนะครับ แปดคน อันนี้มันจุได้หก จุได้เก้าเลยนะอันเนี้ย แต่รู้สึกว่ามันต้องด้านบนปะ ใช่ มันต้อง ต้องด้านบนนะนะ ถ้าแบบนี้ อ่า เก้าใช่ไหม แล้วก็เข้าข้างล่าง เอ๊ะ ไม่ได้ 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 ต้องมีบ้านแบบนี้รองรับ ผมกำลังดูอยู่ว่า แล้วก็ทำบันไดขึ้นด้านข้าง <laughs> อยู่เหมือนห้องแถวเลย เป็นห้องแบบ อพาร์ตเมนต์ เออ แบบเนี้ย <laughs> อยู่แบบเนี้ย อยู่กันแบบนี้ไปก่อนนะลูก เออ อยู่อย่างเงี้ยเลย ปรับ โอเค เรียบร้อย อย่าลืมมาสร้างแล้วเจ้าวีเวอร์ทั้งหลาย ล็อกเจ้าเยอะแยะเลยไม่ใช่เหรอ เนี่ยมาแล้ว มาทันใจเลย บ้านมันสร้างง่ายอยู่หรอก ทุกคนจะต้องมีบ้านอยู่นะ แล้วที่นี่ประชากรแบบมีความสุขดีไหม อืม ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ว่าเราสามารถใส่หลังคงหลังคาตกแต่งเขาได้นะ ใส่เขาหน่อยแล้วกัน อันนี้มัน ปลดล็อกได้ไหม ได้อยู่มีเป็นพันเลย เอ๊ะ อย่างนี้ ยาวไปนะ work ไหม work ไหม เนี่ย อย่างเงี้ยนะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่คุณผู้ชม ได้อยู่แหละ สวยงามอยู่ไหม ขอดูกันนะ เฮ้ย ได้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  รีบๆมาช่วยกันสร้าง เฮ้ย น้ำไม่พอได้ไง น้ำเยอะแยะที่เนี่ย ฮะ มาละ มาละ มี อ๋อ แต่มันยัง อันนี้ต้องรีบสร้างนะ เออ ขาดเกียร์ ขาดเกียร์กับ paper เฮ้ย แต่อันนี้เสร็จไปสองอันแล้ว แต่ไม่มีพลังงาน อันนี้ขาดเกียร์เหมือนกัน เกียร์มันเอาไปทำอะไรหมดวะ ต้องสร้างโรงเกียร์เพิ่มไหม เออ เดี๋ยวขอดูที่นี่ก่อน ไม้กระดานน้อย อืม ไม้กระดานน้อย แล้วก็ เกียร์มันต้องใช้ไม้กระดานในการทำถูกไหม แล้วก็ไม่มีคนงานด้วย ต้องตะลงไม้กระดานมันก็ยังมีอยู่นะ มันไม่มีคนทำงานนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องปลด ปลดอีกสองคน สี่ละ หวังว่าพวกนายจะไปทำงาน เอ่อ ที่ควรจะทำนะ Effective หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้คนงานเห็นอย่างนี้ก็ยังไม่พอเหมือนเดิมนะ นี่ขนาดมี M M unemployee แล้วนะ มีคนว่างงาน อ๋อ ศูนย์นี่หว่า แล้วไหนที่มีว่างงาน อ๋อ ตรงนี้ เราดึงไปไง ก็เดี๋ยวรอมันสร้างเสร็จก็น่าจะได้แหละคุณ รอเขาสร้างสักแป๊บนึง เนี่ย อย่างตรงนี้ว่างๆก็แต่งๆไปหน่อย บีเวอร์เขาจะได้แบบว่า เออ มีความสุขกับการอยู่ที่นี่ มีนะ มานุ่งมานั่งให้ ให้น้องๆ น้องๆ ให้มีบี เอ้ย ให้น้องๆ บีเวอร์ได้นั่งพักผ่อน งุ้งงิงงุ้งงิง ป้าเดป้าดา นี่ไง แล้วเขาก็จะมีความสุขในการอยู่ที่นี่ อ๋อ อันนี้มันยังสร้างไม่เสร็จ มันไม่มีกระดานนี่หว่า ไม่เป็นไร อ๋อ แต่ homeless ก็ยังห้าอยู่ ทำไม homeless ห้าวะ เราควรสร้างวัดให้เขาไหม วัดอยู่ไหนวะ วัด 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 เดี๋ยวก็ดูกัน เอ่อ วัดมันจะอยู่ วัดมันจะอยู่ตรงนี้ สร้างแบบ เป็น เป็นที่บูชาเล็กๆใส่เข้าไป ไอ้ตรงนี้ยังมี homeless อยู่ห้าคนคุณผู้ชม ก็คือต้องรอบ้านหลังนี้เสร็จนั่นแหละ เพราะมันใส่ได้เยอะอยู่นะ แต่ตรงนี้คิดไม่ออกว่าจะตกแต่งอะไรดี เพราะว่าที่มันค่อนข้างแคบ ไม่เป็นไร เอาเร่งงานตรงนี้หน่อย ทางเชื่อมสำคัญ พวกเธอต้องมาทำก่อนนะจ๊ะ ก็ ปัญหาก็จะอยู่ที่กังหันนี่แหละที่มันไม่มีเกียร์ ในการ ทำ แต่เราเพิ่มเพิ่มกระดานแล้วนะ มันน่าจะมีกราฟบอกนะว่าแบบ อะไรมันขาดตลาดและอะไรมันล้นตลาดอยู่จะได้แบบบริหารง่ายขึ้นไง คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้เลยว่าอะไรขาดอะไรไม่ขาดอะไรเกิน ก็เล็งๆมั่วๆเอาว่าประมาณไหน part นี้ดูไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยเป็นโรเป็นพายเท่าไหร่เลย อยากได้สวนนะ คอนเซ็ปต์ของเราคือต้องมีสวน field decoration มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นแบบว่าทางเข้าแล้วก็มีบีเวอร์ อุ้ยแต่ว่ามันกว้างมากเลยนะ กำลังดูอยู่ อืม ปึ๊บปึ๊บ กำลังดูอยู่ว่าจะแต่งยังไง นี่ แล้วก็ นี่เป็นไงสวยงาม แล้วก็ควรจะมีแบบมานั่งสักอันหนึ่งไหม มานั่ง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  ปลดล็อกได้ไหมปลดล็อก คืออะไรวะ เอามาทำไมก่อนเถอะ ปลดล็อกแม่งหมดอะ มีเป็นพัน เออ อันนี้น่าใช้เหล็กทำ ไม่สวยเท่าไหร่ นะแล้วก็อันนี้ใช้อะไร ใช้กระดานสามอันใช้ไม้สามอัน อันนี้น่าจะสวยกว่าปึ๊บแล้วก็เรียงอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โหสวยงามเพื่อเพื่ออะไรก่อนเถอะ เพื่ออะไรล่ะครับ คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรกัน ไม่รู้ครับผมผมผมเน้นความสวยงามของผม เฮ้ยก็ได้อยู่เนี่ยแล้วก็ทำยาวเข้าไป ตรงนี้เดี๋ยวแบบทำบ้านทำอะไรทำชั้นด้านบนก็ว่ากันไปนะ ทำเป็น step step ไล่ไปเลยดีกว่า เข้าเรื่องเข้าราวแล้วเหอะโอเคนี่ได้แล้วแต่ว่า ยังไม่มีกังหันนะ หรือว่า หรือว่าผมจะทำเป็นกังหันเล็กก่อนดีนะ ถ้ากังหันเล็กก็ ก็น่าจะสร้างแบบพอได้อยู่ ก็ทำแบบนี้ไปเลยก็ได้งั้นแก้ขัด โอเคแก้ขัดแก้ขัดแก้ขัด เออดีกว่าไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ห้าสิบสี่ได้อยู่ ตอนนี้คือตรงนี้มันมีไอ้นี่เยอะเอ่อแพลง มีแพลงกระดาษก็เยอะนี่หว่า แต่ว่าทำไมนี้มันสร้างไม่เสร็จอ่ะ อืมเกียร์เหรอ เกียร์มีเท่าไหร่ขอดูหน่อยสิ อืม เกียร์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 ไม่มีเลยนี่หว่าคุณผู้ชม ทำไมอ่ะนี่ก็ลงทำเกียร์ไง หรืออาจจะไม่พอเว้ย ไม่พอก็ต้องเพิ่มแต่ว่าคนงานมีหรือเปล่าหรอก อืมอ๋อมีว่างงานอยู่คนหนึ่ง เอามาทำเกียร์เพิ่มอ่ะนะ ผมให้ผมเดานะคือเกียร์ส่งไปเมืองนู้นหมดเว้ย เพราะว่าผมตั้งค่าเอาไว้ให้มันมีสิบอัน แล้วเกียร์มันน้อยมันก็เลยแบบไปอยู่เมืองนู้นหมด โอเคใส่เข้าไป เรียงกันเป็นตับเลยนะ แสดงว่าอันนี้มัน อันนี้มันต้องเปลี่ยนเป็นสี อ่า เดี๋ยวนะ ล็อกมันเยอะอยู่เมืองนี้ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ เฮ้ย อย่างเงี้ย ใส่เข้าไป แต่ว่าช่วยมาเร่งงานอันนี้ก่อนนะ หมด หมดไปแล้วอีกหนึ่งวัน หมดไปอย่างรวดเร็ว โอเค คุณผู้ชม โรงผลิต เอ่อ plank กับไอ้นี่เริ่มมาละ plank กับเกียร์มาละ แต่มีโรงเกียร์อีกอันหนึ่งตรงนี้ คนว่างงานมีอยู่นะ ใช่ไหม ใช่ไหม เออ มีคนหนึ่งพอดีเลย จริงๆ ตรงนี้ก็ควรจะแบบตกแต่งอะไรบ้างเนาะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันใส่แบบพวกรูปปงรูปปั้นบีเวอร์ได้อยู่นะ ใส่แบบตรงนี้น่าจะคุ้มๆอยู่เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ ใส่งี้เว้ย ใส่งี้ ใส่งี้ เดี๋ยวดูนะ ใส่งี้ ปั๊บปั๊บ นี่ แล้วก็ตรงกลางก็มีแบบเทพเจ้า เทพเจ้าบีเวอร์ เทพเจ้าบีเวอร์จงมา อย่างนี้ แล้วก็มีแบบตกแต่งด้วย เอ่อ พุ่มไม้สองอันนะ แล้วข้าง ข้างนี้เราก็จะทำเป็นมานั่ง เพราะมันก็ต้องทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ มันเต็ม โอ้โห เป็นไงโคตรศิลปะ <laughs> ว่างจัด นะ ตรงนี้แล้วแต่งด้วยหลังคานะ เออ ใส่หลังคาได้ก็ใส่ไป ไม่เอา ไม่เอา ไม่สวยหลังคานี้ อารู้ถูกแล้ว โอเค คือมัน มันบ้านมันหันมาทางนี้ หลังคามันควรจะมาแบบนี้ไง ใช่ปะล่ะ เออ มันก็จะลงตัวกว่าเห็นไหม อ๋อ อันนี้มันก็อันนี้นี่หว่า อ๋อ แต่ว่าอันนี้หลังคามันอย่างงี้ มันก็เลยแบบ ล้อตามกันไปอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็สร้างไม่เสร็จสักทีนะ เราก็เมาส์ของเราไปเรื่อยเปื่อย ไม่เป็นไรคุณ เราได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ คุณผู้ชม โรงงานระเบิดสร้างเสร็จแล้วล่ะ เราจะได้ผลิตระเบิดเสียสักทีนะ เข้าเรื่องเข้าราวของเรา สงสัยได้ระเบิดระเบิดกับ part หน้าแล้วล่ะ part นี้ก็คือแบบขยายฐานการผลิตนะ นิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมบีเวอร์ นี่เป็นไง มีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวรอมันสร้างเสร็จก่อนละกัน ผมก็อยากให้มันเสร็จไปเลยอะนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน นี่มันโรง printing มันอันเดียวน่าจะพอผมว่า จริงๆถ้าเรามีอันนี้สองอันน่าจะดีนะ แต่ตอนนี้คือมัน effective มัน ร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ห้าสิบ อันนี้มัน ร้อยสามสิบห้า เนาะ เราควรจะมีเพิ่ม เราควรจะมีเพิ่ม ใช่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  ใส่เข้าไป เพราะว่าอันใหญ่มันยังไม่เสร็จไง อันเล็กมัน อันเล็กหนึ่งอันมันเท่ากับอันใหญ่สองอัน มันต้องห่างกัน โอเค อย่างนี้เลย ทำแบบเป็นทุ่งเลยอะ เรียก เรียกว่าทุ่งกังหันดีๆนี่แหละ เพื่อการผลิตพลังงานที่มากมายมหาศาลของเรา นะ เราต้องทำไว้นะ ป้าบ ตรงนี้ต้องรื้อ แล้วก็เปลี่ยนเป็น อ่า เพราะอย่างเงี้ยมันจะ อันเล็กมันใช้แค่กระดานใช่ปะ อันเล็กมันใช้แค่กระดานมันก็จะ ทำให้เราสามารถสร้างได้ค่อนข้างมาก เพราะว่าเรามีกระดานอยู่เจ็ดสิบกว่า ก็ใช้ไปสี่สิบก็ได้อยู่ผมว่า เพราะอย่างอย่างเงี้ยเห็นปะบางทีมัน เออพี่ช่วยเร่งทำอันนี้ก่อน <laughs> ลืมไปว่าตัดแล้วมันต้องรีบมาต่อ หาบีเวอร์มาต่อเร็วเร็วเร็ว เอ เอ วิ่งมาทำเลยเอ ไม่มีเลยเหรอ อ่ามาแล้วมาแล้วเอมาแล้ว อ๋อมันรอคนมาส่ง เออใช่ใช่เพราะว่ามันแยกกันแล้วไง คนก่อสร้างก็ใช่ป่าวะทำไมมันยืนเฉย ถ้าพี่ว่างพี่ไปทำอื่นก่อนก็ได้นะ อ๋อแต่มันก็ เออให้เขาทำอันนี้แหละดีละ ไม่ไม่มันต้องว่างไว้อันหนึ่งให้มัน unemployed unemployed ไว้สองเว้ย สร้างเสร็จมันจะได้มาทำไงอ๋ออันนี้มันไม่เสร็จหรอก โรงงานกระดาษขาดเกียร์ เนี่ยเสียดายลมไม่ค่อยมี ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็น่าจะดี เออ แล้วเขื่อนข้างล่างเป็นไงบ้างวะเนี่ย อ๋อ เสร็จแล้วคุณ เขื่อนเสร็จแล้ว แต่กลายเป็นว่าตรงนี้ไม่หมุนเลยนะ เพราะอะไรอ่ะ น้ำมันไม่นี่หรอ กำลังงงอยู่ว่าทำไมวะ เกิดอะไรขึ้น แต่เป็นว่าสองอันนี้อยู่การทำงานไปเลยนะ โอ้ อีกสามวันเหรอ แม่ ผมกำลังดูอยู่ งั้นผมก็วาง วางอะไรเงี้ย อันนี้ต้องใช้วิธีการ ขอดูก่อนนะ มันต่ออันเดียวใช่ไหม เพื่อที่จะ เออ ถ้ามันต่ออันเดียวก็ จริงมัน พลาดไปหน่อยหนึ่ง ช่างมันเถอะ ตรงนี้มันต้อง อย่างนี้ แล้วก็ ใส่แกนให้มัน อย่างนี้ แล้วก็พ่วงเข้า อย่างนี้ เรียบร้อย ที่เหลือคือเรามาสร้าง จริงๆตรงนี้ก็ ทำอย่างอื่น ทำไอ้นี้ได้คุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้ไง เนี่ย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  เหมือนมันจะต้องสร้างบนน้ำปะ ใช่ปะวะ อ๋อไม่จำเป็นนี่หว่า <laughs> อะไรอะ เป็นไอ้นั่นแหละ ไอ้จานหมุนเด็กเล่นน่ะ สวนสนุก สวนสนุกบีเวอร์ ไม่มีที่สร้างอะ ถ้ามาสร้างก็ต้องสร้างตรงนี้ เออ ไม่เป็นไร ค่อยสร้าง part หน้าแล้วกันนะ part นี้เดี๋ยวเน้นเอาตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอเสร็จนะเราก็จะวางปื๊ดแล้วเราก็จะกดระเบิดทีเดียวเลยเว้ย แต่ยังเหลือตรงเนี้ย ตรงนี้อาจจะเป็นแบบ district คร่าวๆไปก่อนไหม ระหว่างรออะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมต้อง ต้องทำทางขึ้น แล้วก็ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ถึงปะ ไม่ถึงไม่ถึง ไม่เป็นไร ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ไม่ถึงเดี๋ยวค่อยขยายไปยังไงก็ต้องมีการขยาย district อยู่แล้ว ถูกไหม แต่แปลกทำไม district นี้มันกว้างจังวะ มันกว้างมากเลยนะ คุณผู้ชมเนี่ย แต่ district district นี้มันค่อนข้างจะ อ๋อ มันค่อนมันทางนี้เยอะ ทางนี้มันติดไอ้นี่ไงใช่ไหม ติดไอ้นี่ มันก็เลยไม่ค่อยไป เออ ตามนั้นแหละ มันเป็นไรหรอก ฮ่า เฮ้ย เสร็จแล้ว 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 นี่ เป็นไง เทพเจ้าบีเวอร์ หอเทพเจ้าบีเวอร์ผม <laughs> นี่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  นะ แล้วก็เข้ามาบูชา แล้วก็มีแบบเทพ อ๋อ ก็เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ เอ่อ Timberborn part นี้ก็เราก็ทำการขยายโซนอุตสาหกรรมเราเพิ่มมานะ ระเบิดเราอาจจะเป็น part หลังๆนะ ดูจากเวลาในการก่อสร้างน่าจะใช้เวลาเยอะอยู่ แล้วก็มีการอัปเกรดตรงนี้ด้วย อ่ะ ทำงานแล้ว ทำงานแล้ว นี่ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝาก อันนี้มันหมุนด้วย อ๋อ มันส่งผ่านกันอย่างนี้ได้เหรอเนี่ย ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ Timberborn part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเลยนะ